ปักอืมอุ๊ยไม่ติด อืมหลบไปยิง แล้วหลบไปแล้วยิงแล้วหลบไปอีกโอ้โห โคตรสุดยอดจังหวะนี้เราโหดมาก อืมแล้วยิงไป ลาก เอาละก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds อีกแล้วเพราะว่าอัปเดตเนี่ยมันมีมาสองตัวนั่นเองนะครับผมไม่ใช่แค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นโอ้โหจะไปตีแค่ตัวเดียวได้ยังไงแล้ววันนี้แน่นอนอาวุธ นี่เลย <laughs> พร้อมเปลี่ยนชุดมาใหม่ในธีม Japanese หน่อยไงเออธนูได้มาจากเมืองอาริกาโตะคิมุจิเดะ <laughs> ก็วันนี้เราจะไปตีตัวที่ชื่อว่า seregios นั่นเองนะครับผมก็โอเคไม่พูดมากนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะครับผมขอคนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยส่วนอาวุธที่จะใช้นะครับนี่เลยธนูน้ำแข็งนะครับผมซึ่งธนูนี้เนี่ยจะมีลูกดอกพิษให้เราด้วยแล้วก็ตัว seregios เนี่ยก็จะแพ้ธาตุน้ำแข็งด้วยนะ แล้วก็แน่นอนว่าโอ้โหตัวธรรมดาเราไม่ตีต้องเป็นตัวม่วงเท่านั้นโอ้โหคอนเซปต์เดิมปาลุย โอ้โหแล้วมาเลยกินข้าวกิน buff พร้อม โอ้โหมากลางคืนหมดแล้ว โอ้โหกลางคืนอย่างมืด มืดและน่ากลัวจัดจังหวะนี้เดี๋ยวไป sneak กันหน่อยแล้วกันมา เริ่มที่ sneak ก่อนตัวนี้เท่าที่ลองเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างยากนะเพราะว่า แม่งแบบอยู่ไม่นิ่งไงนะเปิดนี่ไงท่า sneak โคตรเท่ให้ตายใส่กระสุนแล้ว ยัดอันนี้มาไม่กดโปยิงทางไหนก็กระสุนก็พุ่งไปหานะครับอันนี้ อือ ฮึบ ฮึบ โอเค ยิงอันนี้ไปฮึบ ฮึบอืมหลบถ้าเรา perfect dash เนี่ยเราจะอุ้ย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  ตัวตัวตัวนี้จะมีสถานะผิดปกติด้วยนะครับผมเฮ้ยล่อล่อล่อมันมาปะล่อมันมาได้ปะ อือ ยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไป ติด ติดแล้วปักปักแล้ว งัด อือ งัดไปฮึบ รูดรูดอันติ ฮึบอ่า ปึ๊บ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 อุ้ยไม่โดนว่ะ หายแล้วโอ้ย เฮ้ย เชี่ย แรงมาก โอ้โห มาเลยสวย อืมปรับปักไปก่อนหนึ่งทีแล้วหลบมาฮึบ ง้าง ฮึบฮึบ ไปยิง เราต้องนี่ไง perfect dash แล้วจะได้จะได้แบบไอ้นี้มาด้วย ฮึบยิงไว้ ยิงไว้ อือ อือ ไป อือโอ้ยังโดนอีกยังโดนอีกว่ะ ง้าง กดโปรล็อกหัวปิ้ว ฮึบโอ้โหแม่งค่อนข้างจะค่อนข้างจะอยู่ไม่นิ่งเลยนะเนี่ย ค่อนข้างจะอยู่ไม่นิ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เราเราพยายามเติมเลือดเหมือนเดิมนะครับคือพอเราเล่นธนูเนี่ย พวก buff ในการป้องกันนี่เราจะโดน nerf ไปด้วยนะเออเพราะฉะนั้นอ้าวมา มาเลย แม่งอยู่นิ่งๆได้ปะอยู่นิ่งๆได้ปะเออคือเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่า โหค่อนข้างจะ ซนเลยทีเดียวตัวนี้ เจาะเข้าไปแตกสวยหางได้ไหมเราธนูเราก็เอาหางขาดได้นะรู้สึกว่าจะทำได้โอเคโอเคโอเคมา เจาะจบ จบไหมถ้าจบจิ้ว จิ้ว วิว แล้วก็ง้างไป เดี๋ยวง้างดิ <laughs> ยิงไปแล้วก็ลูด ฮึบอืด อืมเล็งไหม อือหลบไป อือ โดนปะเห็นปะ ฟิว ง้าง เออโหไม่เจ็บไม่ร่วงว่ะ ชิบหายละ เดี๋ยวนะอย่าเพลินครับอย่าเพลินอย่าเพลินโอเคโอเคเราขอเป็น ขอเป็นอันนี้บ้างได้ปะ กระสุนพิษกระสุนพิษโอเคเฮ้ยหนีว่ะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเคเออเราเราเล่นเราเล่นกระสุนพิษดีกว่า ปะ หนีละ เฟสแรกผ่านไปได้ด้วยดีนี้ลูดแล้ว ใส่ไปเลยนี่ไง มาปัก ทำเครื่องหมายการค้าจิ้มไปกระสุนติดตาม ฮึบ ยิงไป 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 ฮึบใส่เฮ้ยเราเราเราไอ้นี่ได้ เรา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 ล่อมา ฮึบ มา ฮึบหุยหุยหุย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอสมาธิเป็นมึงครับขอสมาธิโอ้โห ชิบหายละ ฮึบ ง้างไปจิ้ม ปักทำเครื่องหมายอุ้ย โอ้ยเชี่ยมันคุยอะไรนักหนาวะ กูไม่ใช่ดินนะอย่ามาขุด เออไอเวนล่อมาติดกับดักได้ปะ มา มา มาไหม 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 อ้าวสวยจับเข้าไปแล้วก็ปั๊บเข้าไปแล้วลูด ลูดไปเลย ปีดฟิว ยิงเข้าไปโอเค มาติดพิษปะ อือ จับจับเข้าไปโอเค สวยสวย นะอ๋อ คือพอเล่นจอยแล้วแบบว่าการเล็งแบบพวกปืนอะไรอย่างงี้มันค่อนข้างจะลำบากเขาลำบากอยู่เหมือนกันนะ อืมลูกซอง เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค stamina เราหมดเร็วอยู่นะ คือถ้าเล่นธนูนี่มันค่อนข้างจะโอ้โหนี่ไง ค่อนข้างจะกิน stamina เลย ไม่ไหวว่ะ เออ ขอใส่อันนี้ ก็เติมเลือด เติมเลือดไว้ เฮ้ยมันขี้หนีจัง ขี้หนีจัง เฮ้ยเราเราลืมเล็งหางปะ เฮ้ยทำไมมันหนีเร็วจังวะตลอดสำหรับตัวนี้โอเค เรา sneak ได้อีกปะคุมชุดไปก่อนเว้ย ชุดพร้อม sneak ต้องเอา damage ทุกทางว่ะ โอ้โหแล้ว แม่งคือแบบ อย่างซนเอ้ยได้ว่ะเอาละมึงเอ้ย จิ้มไปก่อนแล้วลาก ลากจังหวะที่มันร้อง อืมมาจิ้มไปจิ้มไปเครื่องหมายการค้าจิ้ม ฮึบ จิ้มฮึบ ยิง เดี๋ยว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 โอเคโอเค stamina ต้องต้องคอยเช็คต้องคอยเช็ค stamina เราด้วยนะเพราะว่าผมว่ามันจะ ฮึบอ่าสวยแล้ว ฮึบสวย ปัก ปักเลยกูปักเลยอย่างเงี้ยยิงเข้าไป อือ มา มาเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยว่ะพี่แกเหนื่อยโอเค เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะตื่นก็ตื่น คือเราก็ลีลาด้วยไงเมื่อกี้จะแบบว่า จะลากลูกธนูอันติซะหน่อยไม่ได้ว่ะ ฮึบไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรรอ รอ อือแล้วจิ้มมาเลย ลาก ลากโปลากหัวลูด ลูดแล้ว ฟิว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  โอ้ยเอาว่ะ แม่งเท่แม่งมันมากอะธนูภาคเนี้ย คือแบบ คือของจริงว่ะผมว่าปัก ปักเครื่องหมายการค้าไปจิ้มลูกซองลูกซอง ถอยมาแล้วลูกซองอีกอย่าใช้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยว stamina หมดนะครับมามาเราต้อง เราต้องเหลือไว้เราต้องเหลือไว้ เฮ้ยโอ้โหนี่ไง โอ้โห แย่ละ คือ เราต้องเหลือ stamina ไว้เล่นบ้างนะ เจอไอ้ท่าย่ำพื้นนี่คือกูตายแน่เลย เห็นแล้วแบบเห็นแล้วเหมือนแบบเราจะต้องตายอ่ะนึกออกปะ ปักอืมอุ๊ยไม่ติด อืมหลบไปยิง แล้วหลบไปแล้วยิงแล้วหลบไปอีกโอ้โห โคตรสุดยอดจังหวะนี้เราโหดมากอืมแล้วยิงไป ลาก ชิบหายแล้ว ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ มาขอ mark เลยได้ปะ ฮิวโหไม่ไม่ไม่ค่อยแรงโอเคโอเคเราต้อง ยิงเข้าไปสวยค่อยๆนวดไม่เป็นไรไม่รีบครับ เถื่อนมากอะตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าเป็นอีกตัวที่แบบค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวโอ้ไม่ติด ไม่โดนอีกโอ้ย หาที่อื่นเล่นได้ปะ ไม่เล่นละเนินเนี่ยมองยากมองเย็นแล้วเกินเว้ยเฮ้ยโอเคโอเค ในน้ำเหรอในน้ำเราก็ช้านะ โอเคมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง อือ อือ แปะ แปะไว้โอเคสวย อืมหลบไปยิงแล้ว หลบ หลบโอเค ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ อือ หลบไป หลบไป มารอหลบโอเค แล้วยิง หลบแล้วยิง ยิง มา โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆนวด ฮึบชักแล้วยิงเข้าไปเลยฟิว โอ้โหสวยสวย มาค่อยๆครับ มัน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 เหนื่อยปะน่ะมันเหนื่อยปะน่ะ อือ มา อือ โอเคโอเคได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง โคตร โคตรทรมานตัวเองโอเคเดี๋ยวผมเติม buff ก่อน มาครับ เรายังสามารถ sneak มันได้ปะวะ เดี๋ยวผมขอคุมแล้วก็ขอเช็คใหม่นิดนึงนะ คือผมไม่แน่ใจเรื่อง sneak อะไรเงี้ยมันทิ้งต้องจะอุ๊ยโอเคน่าจะทิ้งช่วงนานพอถึงจะ sneak ได้ไงมาแล้วใส่คุมผ้านี้เลย ง้างแปะฮึบ ยิงลูกซองยิงลูกซองเข้าไป มาฮึบหลบยิง แล้ว ฮึบหลบแล้วยิงโอเคสวยสวยสวย มาอุ้ยหลบโอ้โหโคตรเท่นี่แหละ <laughs> ขอเวลาฝึกแป๊บหนึ่ง แปะฮึบโอ้โหยังได้อีกยังได้อยู่ยังได้อยู่ยิงยิงอย่างเดียวยิงเข้าไปฮึบหลบ มันได้ปะวะมา ได้ปะวะเมื่อกี้ ลูด ได้ปะวะเออสวยสวยสวย มา มา โดนอะไรวะโดนอะไรวะแปะเฮ้ยเฮ้ยดูโดนโดนฝูง โดนฝูงนี้ลุมว่ะ ได้อยู่มั้งโอเคเฮ้ยมันมันจะติดพิษแล้วปะมันติดพิษนะติดพิษนะโอเค ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลูกซองนี่คือกิน stamina ว่ะลืมลืมลืมเอ๊ะโอ้เฮ้ยระหว่างมันมั่วๆนี่แหละระหว่างมันมั่วๆนี่แหละอื้อ แปะ อื้อ อุ้ย โอเคลากลากเลยไปต้องฝูง อืมโอเคได้อยู่ เดี๋ยวนะ ได้ปะวะ เช็คก่อนเช็คก่อนเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเฮ้ย จิ้มเข้าไป มาแปะโอ๊ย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 โอ้โหโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราโอเคโอเคเลือดเลือดเลือดเติมเลือดเติมเลือดไม่ได้ไม่ได้ เลือดห้ามน้อย ต้องเต็มตลอด concept concept ตัวม่วงนะครับหลบไป ฮึบ หลบโอ้โหมัวแต่ยิงแย่ละแย่จริงดอกนี้แย่จริง ดอกนี้แย่ดอกนี้แย่ครับดอกนี้แย่หนีให้ไกลก่อน นายก็โหดเกินแล้วอยู่ไม่นิ่งเลย อยู่นิ่งๆให้หน่อยได้ปะ ได้ปะมา มา มาหมดยัง หมดยังหมดฤทธิ์ยัง จิ้มเข้าไปสวยมีแผล focus strike เออนอนโอเคนี่เพิ่งนอนครั้งแรกกันนะ ลูดไปมันนอนปะเนี่ยเฮ้ย นอนเถอะ เดี๋ยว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 โอเค ผมไม่นอนว่ะ หลบชิบหายละ เฮ้ยมีไก่โอเค ไก่จ๋า ลอยก่อนนะเอาหางไม่ได้แน่เลยช่างมันแล้วกันนะ เอาให้มันตายพอแล้วกันแม่งยากชิบหายเลย เออ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปก่อน เฮ้ยเอาว่าเอาว่าระหว่างนี้แหละลาก ลากเลย อืมอุ้ยสวย สวย มา จิ้มเข้าไป แล้ว จับลูกซองยัด มา โดนมันบ้างเปล่าไม่รู้ <laughs> แปะ ไม่ได้ หนีก่อน หนีก่อน หนีก่อนครับ หนีก่อน เว้ย เว้ย แปะ แล้วง้างลูกซอง โอ้ย โอเค สวย มา มาไหม ฮึบ หลบ ยิง ฮึบ หลบ ยิง สวย ฮึบ หลบ ยิง ยิง โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ หนีปะ หนีเหรอ เฮ้ย หนีว่ะ มา โอ้โหเลย แล้วกลับมาที่เดิมแล้วมึงมาพังบ้านกูไอ้เวรเอ้ย เฮ้ย เต็นท์กู เฮ้ย จะตายแล้วว่ะ เอ้า จะตายเฉย เอ้า เฮ้ย อือหือ อย่างนี้ก็ต้องจับสิครับผม มา ได้เวลาละ พี่แก พี่แกจะตายเว้ย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย จบแค่นี้เองเหรอ โอ้โห โถ พี่แกมากลับลังเว้ย เฮ้ย เอ้ย รอนนอน เอ๊ะ แต่พี่แกกระโหลกไม่ขึ้น เฮ้ย ทำไมอะ จับได้ปะวะ เออกระโหลกไม่ขึ้นแปลว่ายังจับไม่ได้ปะงั้นอะ โห สวยแล้ว สวยแล้วว่ะ ไม่เป็นไรงั้น งั้นผมง้างเลยแล้วกัน กูง้างละ ตื่นมาสู้กันก่อน อย่าเพิ่งนอน ใครให้นอน นี่ไง เล็ง นิด ปิ้ว แล้วล็อกหัว ปิ้ว แล้วลากอีกที หุ้ย ไม่ล้มว่ะ อืม มา แล้ว มา ง้าง ปิ้ว อือ โอ้โห ชิบหายแล้ว แย่แล้วว่ะ ผม ผมแย่แล้ว โอเค สวย ฮึบ ง้าง ฮึบ สวย สวย ง้างไปอีกที เฮ้ย มันกระโหลกขึ้น ปิ้ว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  เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอเค โอเค เหมียว เหมียว มีช็อก โอเค โอเค ผมจะจับนะครับผม โอ้โห นี่คือหนีมาลังเพื่อให้กูมาจับได้เลย มาเลย มาเลย มาเลยครับ เอ๊ะ อย่างนี้เราจับได้ปะวะ ของเหมียวนี่เราจับได้ปะ นี่แน่ นี่แน่ ไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยว ขอตั้งก่อน ชิบหายแล้ว พวกเหมียว อึด เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ย ของเหมียวจับไม่ได้ แล้วกูจะตายเฉยอะไรวะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้เราวางไม่ได้อะ คือติดของเหมียวปะ ก็เลยวางไม่ได้ปะ งั้นขอตั้งนี้เลย อ่ะเรียบร้อย กูเกือบตาย ไอ้เหี้ยทรมานสัตว์ เฮ้ย พี่ นี่แน่ นี่แน่ แม่งไอเวน <laughs> กูลูดเลย ก็โอเคนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Monster Hunter Wilds ตัว seregios ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรเถื่อนโคตรดุ ก็โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe เนี่ย ก็อย่าลืมกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะครับผม เออ เอาเป็นว่ารอติดตามกันต่อไปว่า part หน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ใครชอบใช้อาวุธอะไรในการจัดการหรือว่ามีวิธีในการตีไอตัวโหดๆพวกนี้เนี่ยด้วยอาวุธอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผม แต่ยังไงวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านมากครับผม